ทดลองผ่านคำพูดนะครับ โดยเราทดลองพูดกับน้ำทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน ขวดแรกเราพูดว่าขอบคุณ พบว่าโครงสร้างของผลึกน้ำเรียงตัวเป็นผลึกที่สวยงาม ส่วนขวดที่สองเราพูดว่าไอ้โง่ พบว่าผลึกแตกตัวดูคล้ายกับการเปิดเพลงร็อกให้กับน้ำมากครับ นี่คือการเปรียบเทียบผลของน้ำระหว่างขวดที่ใช้คำพูดว่าจงทำกับอีกขวดหนึ่งเราใช้คำเชิญชวนว่าทำกันเถอะ เราจะเห็นว่าการใช้คำสั่งส่งผลให้ผลึกเรียงตัวกันไม่ดีเท่าคำเชิญชวน นี่คือการทดลองโดยเอาขวดน้ำวางไว้บนรูปภาพและข้อความ ขวดนี้เราแปะที่ด้านข้างว่าสวยงาม ส่วนขวดนี้คือขวดที่เขียนด้านข้างว่าน่าเกลียด นี่คือภาพผลึกน้ำที่วางไว้บนภาพเด็กที่ยิ้มแย้ม ส่วนอันนี้คือภาพผลึกน้ำที่วางไว้บนภาพเด็กที่ไร้เดียงสา และนี่ก็คือการทดลองโดยผ่านเสียงสวดมนต์ ภาพผลึกน้ำที่ได้ก่อนการทดลองจะเห็นว่าน่ากลัวครับ เพราะผลึกก่อตัวเป็นรูปหน้าคนที่เจ็บปวด แต่หลังจากผ่านการทดลองสวดมนต์เป็นเวลาต่อเนื่อง ผลึกน้ำสวยงามขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เราไม่เคยเห็นภาพผลึกน้ำที่ให้ความรู้สึกรุ่งโรจน์เท่านี้มาก่อนเลยครับ